เดี๋ยวยืนดูเลยเอา
หนึ่งหนึ่งเลยเวลาที่ปล่อยอ่ะ
เอาอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวยืนดูอ่ะแกะแกะ
ปล่อย ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะเอาปล่อยนะห้ามดีนะ
แกะแกะแกะปล่อย
ไม่มีใคร
อ่า
มา
ทำอะไรนะ
มาเลยมาเลยอ่ะมา
ปล่อยนะ
อ่าไปไปไป
ปล่อยนะ
เดี๋ยวนั่งเฉยๆ
ปล่อยนะ
อ่า
ไม่ทำอะไรนะไม่ทำเลยนะอย่าทำเลยนะอ้าว
เฉยๆเออ
นั่งนะนั่งดูนะนั่งนะเอานั่งนะเอาดูเอา
เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ทันโอ้โหได้ไหม
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ผมนะ เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ยังมีแจมเหรอคืออะไรอ่ะเฮ้ย
อ๋อนึกว่าแกะเล่น
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
แกบอกไม่เราหลบหลังแกะเอาแล้วโอ้โห
เออ
โคตรแย่หลบหลังแกะเฉย
เราหลังแกอะไรอะไรครับเอ้ยเย้ย
โอ้เออเอาแม่งดิ
<laughs>
ปล่อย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 มาอย่าเบสอย่ารูนะอย่าเบสอย่า
เล่นเล่นเลยเล่นเลย
โอ้
รูนะ
ได้จริงได้จริงอันนี้ดิโอ้
นั่นดูว่า แพ้เพื่อต่อเอาชนะเพื่อต่อเวลาเอารอดู
เอ้ยปล่อยปล่อยมาปล่อยมาพี่พยายามผมมาเร็วมาปล่อยดิขอดิขอหน่อยดิ
ไหนอะไหนกล้าอยู่ไหนวะ
อย่าเบสอย่ารูนะรอก่อนรอก่อนอย่าเบสอย่ารูนะ
กล้าอยู่ไหนวะกล้าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแบบ
EPR ไม่มี
คนละ
นี่อ่ะ
skill
map คนละ map
นี่อ่ะ
ดิก้า
ก่อนคนละ map ก่อน
อ่า
โอ้พี่ต่อให้มันไปเถอะ
รอรี skill ก่อนเปล่า
ไม่มี skill อะดิ
โอ้โหมันจะหมดอ่ะดิ
คนในเกม
เดี๋ยวขอแค่หน้าปาอันเดียวพออะขอแค่หน้าปาอันเดียวไม่ต้อง reload หรอก
อ่ามาเลยอ่ะเดี๋ยวอ่ะวัดเลยอ่ะ
ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่
เอามาเดี๋ยวไหนอ่ะ
รอละปาอันเดียว10 วิ10 วิอะ
วัดว่างๆของ
อะไรดิเวิร์ดออนได้ไงอ่ะเฮ้ย
ไอ้กล้า
พร้อมยัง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 
ไม่มันบอกว่ามะกอกบอกว่าตัวมันค้าง
ไม่
พร้อมยัง
skill เราไม่เห็น on เลยไม่เห็น on เลย
เอาดิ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 
ไม่มัน ค้างใน friend list เฉยๆอะ
เอาดิเอาดิ
คุยเออพี่เอาวะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห เฉยเลยไม่มันจะแตกคิโอไว้ไงไอ้เหี้ย
ล้างหน่อยอ๋อ
ยัง
กูกะเหลี่ยมเต็มที่เลยเว้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไปลีน่าต่อครับ
ว่าแล้ว